สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการรถบ้านหลักหมื่น FF Car นะครับ วันนี้นะครับผม พี พี เอฟ ซี ผมมีรถมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นเป็นเจ้า Honda Civic EF ท้ายแดงของแรเลย คันนี้เกียร์ออโต้เครื่องคาบิว พันห้าร้อย ซีซี เล่มเอกสารชุดโอนครบ แล้วก็มาพร้อมกับรถ สอง ระบบติดแก๊ส LPG แล้วด้วยโคตรประหยัด ตกกิโลละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์คันนี้อัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมเจ้าของใช้แต่แก๊สนะครับเจ้าของใช้แต่แก๊สน้ำมันต้องเป็นสตาร์ทนะ เติมน้ำมันไว้สตาร์ทได้นะครับผมนะอ่ารถสตาร์ททีเดียวติดเครื่องดีมากๆ เป็นกระจกมือหมุนภายในเบาะหนัง เดี๋ยวให้ดู detail ภายใน ตอนนี้ดูรอบคันก่อนครับ ว่าเจ้าคันนี้แจ่มขนาดไหน เปิดในราคาที่มอเตอร์ไซค์มือสองก็หาซื้อยาก ให้ดู detail custom มากที่เปิดฝาท้าย ตัวล็อกไม่มีนะ ต้องมีการเก็บงานแค่ตัวฝาล็อกนะ ไม่ต้องห่วงนะ custom มากคลาสสิกมากๆ คันนี้บอกให้นะ โอ้โห มาเท่าไหร่ก็ขายไม่พอนะนะ คันนี้ดูเดิมๆบางๆนะ สีอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานแต่รถขับดีมากเป็นพวงมาลัย power ด้วย เครื่องเสียงดัง ภาษีปี หกสิบหก ต่อหลักร้อยนะนะต่อหลักร้อย แต่รถใช้งานดีเน้นเครื่อง เน้นเกียร์จบนะครับผมนะ พวกอย่างอื่นเราสามารถเก็บตามหลังได้นะครับผม เน้นเครื่องเน้นเกียร์นะ ผมบอกแบบเอาไปใช้งานได้เลยนะรถ สตาร์ททีเดียวติดขับทางไกลได้สบายความร้อนนิ่งๆนะครับ พัดลมไฟฟ้านะคันนี้ อ่า เดี๋ยวดู detail ภายในกันดีกว่าไปรอบคันก็ดูประมาณนี้เลยนะ มีฝาท้ายที่ต้องเก็บนะเห็นไหมมันไอตัวล็อกเจ้าของเขาเอาออก แล้วหาไม่ได้นะ นี่เจ้าของขับใช้งานภายในสะอาดสะอ้านแผงประตูมือหมุนไม่ต้องกลัวพังนะซื้อรถอย่างนี้ใช้งานดีกว่า ไม่ต้องกลัวพังไม่ต้องจุกจิกนะนะเกียร์ออโต้เข้าชิดๆไม่รอรอบไม่รอร้อน สามารถใช้งานได้เลยอ่าดู detail ภายในครับ โอ้โห สะอาดสะอ้านมากพื้นพรม แอร์เย็นเพลงดัง ภายในสวยคอนโซลไม่มีแตกไม่มีหัก ได้ไปโคตรคุ้ม สองหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโล ขับส่งให้ยันที่ พื้นพรมสะอาดสะอ้านนะ สะอาดสะอ้านนะ นะ ที่ฝาเปิดน้ำมัน ฝาท้าย สะอาดสะอ้านไหมฮะ นี่ ของแท้ครับ ของแท้ครับ ระบบไฟติดครบหมดทุกอย่างนะครับผมนะ อ่า ของแท้เลยคันนี้ อันนี้บิลเติมน้ำมันเครื่องหรือเปล่าเอ่ย ใช่หรือเปล่าเอ่ย สองแสนหกอ่า อันนี้เกินมาแล้ว น้ำมันเครื่องเกินมาแล้วนะ อ่าก็ประมาณนี้เลยพร้อมใช้งานมาดู detail เครื่องกันดีกว่า ยินดีนำเสนอสะอาดสะอ้าน สองหมื่นเก้าไม่อายใครกันแดดกันฝน นี่ เครื่อง สะอาดไหมครับ เครื่องสะอาดไหมครับผม นี่เพจเดิมอยู่ เพจเดิมอยู่ครับ นะ สาดสีนะครับคันนี้สาดสีอะ นี่เพราะสาดสีเห็นสติกเกอร์ไหมอ่าสติกเกอร์ไม่ได้ออกสาดสีเฉยๆนะครับไม่มีการโป๊หนักไม่มีการไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำนะนี่ดูเพจเดิมอยู่เพจเดิมอยู่ไม่มีร่องรอยการตัดต่อเพราะเพจเดิมอยู่นะดูง่ายๆนะครับผมนะนี่กาวเดิมอยู่ครับผมนะเครื่องเดิมๆแห้งๆเลขเครื่องอยู่ตรงนี้เลยเห็น เห็นเห็นเลยนะอ่านี่ประมาณนี้เลยเครื่องโคตรดี Honda แท้ เครื่อง Honda แท้ตรงรุ่นนะสีสันก็มีแบบนะประมาณนี้ตามการใช้งานนะแต่รถเป็นไงดูดิสวยไหม พี่พี่ว่าสวยไหมอ่ะ สวยไหมฮะนี่ประมาณนี้เลย สนใจติดต่อได้กับแบงค์รถบ้านหลักหมื่น FF Car ภายในนี่ คัตตอมไหม ดึงลง ดึงลงแล้วก็ปล่อยแล้วก็เปิดเลย นี่โหท้ายแดงดู สะอาดสะอ้านถังแก๊สใหม่ๆ ถังแก๊สใหม่ๆมีเข็มบอกเลยนี่ มีเข็มบอกเลยเห็นไหม นะถังแก๊สตัวนี้ มียางยางนะยางเฉยๆนะไม่เป็นล้ออะไรเป็นยางอะไร นะคันนี้นี่ดูท้ายพ่อค้าแม่ค้าเอาไปขนของตลาดตลาดนัด กว้างอยู่นะถือว่ากว้างอยู่นะคันเล็กแต่ก็กว้างอยู่นะฮะอ่า นี่ล็อกแบบนี้เลยครับต้อมส่วนมากคนก็ไม่ค่อยได้เอาของใส่ ท้ายอยู่แล้วล่ะเนาะ ไปไปชมช่วงการขับขี่กันดีกว่า อ่า ภายในสะอาดมาก แอร์เย็นฉ่ำนะ แล้วลองสตาร์ทแบบทีเดียวเลย นี่แอร์เย็นฉ่ำผมเปิดพัดลมด้วยแล้วปิดก่อนดีกว่ามัน โอ้โหเดี๋ยวผมเบาเสียงหน่อย โอ้โหเพลงเข้ากับยุคมากนะมีนี่บอกด้วยสองระบบผมบอกให้คุ้มๆใครที่กลัวแบบแก๊สหรือว่าอะไรนะผมบอกให้มันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะรถเก่าๆนี่เครื่องมันรับรองอยู่แล้วมันมันโหดมากอะ่ะ ผมบอกให้รถเก่าๆมันโหดมากอะ่ะ นี่ติดแล้ว นี่ติดแล้ว รถเก่าๆมันโหดมากอะ่ะไม่ต้องห่วงเลยอะ่ะ นี่ใช้งานได้ครบหมดเลยตรงเนี้ยเห็นไหม นี่ที่จุดบุหรี่เก๊ะอะไรเนี่ยใช้งานได้ครบหมดเลย นะตรงนี้มีนาฬิกาด้วยเห็นไหมพี่ เห็นไหมอ่าซูมให้ดูเลย อ่านาฬิกาใช้งานได้ด้วยไงแอร์เย็นฉ่ำกระจกไล่ฝ้าด้วยนี่นี่ใช้งานได้ด้วย นะแต่เตอร์ดัง อ่า มันดังแบบปูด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 อ่ะมันดังแบบ มันเหมือนแต่แต่งอ่ะปูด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  <laughs> แต่ข้างในคงไม่ค่อยได้ยินหรอกเพราะเสียงมันอยู่ข้างนอกนะ อ่าประมาณนี้เลยภายในสะอาดสะอ้านมากเลยนี่ประมาณนี้เลย ปัดน้ำฝน รถฝนมาไม่ต้องห่วงนะอ่าฝนมาไม่ต้องห่วงเลย อ่าเนี่ยหมุนนะมันไม่ได้ใช้แบบกดอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นไหมมันใช้หมุนอย่างนี้นะดูพี่ๆ เนี่ย อ่าหมุนอย่างนี้มันก็ปิดแล้วอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ไป ไปลองขับขี่กันเจ้า Civic อี เอฟ ท้ายแดง กับราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท มาเองรถได้ครับผมไปเนนมาแล้ว เข้าเกียร์ไปได้เลย เข้าเกียร์ไปได้เลยครับผม นะ อ่า เนนเป็น เอฟ ซี ผมอยู่แล้ววัดนี้ มาดูผมตลอดเลยเวลาผม ไอรีวิวรถนะ อยากจะไปรีวิวด้วยนะแต่กลัวญาติโยมจะว่าจะบ่น ดี สี่ นะครับผมนะเข้า ดี สี่ เหยียบกับเบรกอย่างเดียว นะเช้าเช้ามาถ้าสตาร์ทยากมีโช้คให้ดึงตรงนี้เห็นไหมมีตุ่มโช้คให้ดึงแต่พอสตาร์ทง่ายครับ ทีเดียวติดชึ่งเดียวติด เครื่องโคตรเงียบ นี่ความร้อนนิ่งๆ ขึ้นหมดทุกอย่างครับเข็มเขิมขึ้นขึ้นหมดทุกอย่างนะ อ่า ขึ้นหมดทุกอย่างแล้วแล้วพวกไอ้ไมค์อะไรก็ขึ้นหมดทุกอย่างนะ ไปเรื่อยๆครับรถไม่ค่อยได้แรงมากหรอก นะเหมาะสำหรับเอาไปหัดขับนะ หัดขับแล้วพวกที่ขับแบบยังไงอ่ะแบบ อ่าเนิบๆไปต่างจังหวัดแบบค่อยๆนะเออแบบไปนั่นเพราะเครื่องมันน้อยๆนะ อ่า ก็ขับดีล่ะขับนิ่มเลย ขับนิ่มเลยเนี่ยขับใช้งานจริงๆนะ ใช้งานจริงๆนะไม่แนะนำให้ลอกลอกเลียนแบบนะครับแบบอันตรายนะรถออกมาจากซุ่งออกจากซอยเราไม่สามารถเบรกอะไรแบบ กระทันหันได้นะแต่ผมชินแล้วนะ ขับรีวิวบ่อยแล้วก็ขับซื้อของบ่อยนะอ่าเนี่ยเรามาที่ โรงเรียนนะครับท่าช้างวิทยาคมนะอ่าใครมีลูกมีหลานเนี่ยมารับลูกรับหลานที่โรงเรียนได้เลยรถ แอร์เย็นๆนะครับมาจอดรอรับลูกรับหลานนะครับผมดีกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองแน่นอนครับ เบรกเบิกระบบเบรกอะไรดีครบหมดทุกอย่างนะฮะ นี่ ช่วงล่างดีครับเลี้ยวไม่ดังครับ เลี้ยวไม่ดังครับ ช่วงล่างโอเคเลยเลี้ยวไม่ดังฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังครับ เอาไปใช้งานอย่างเดียวฮะคันนี้ ความร้อนนิ่งๆครับ อ่าเกียร์เกอร์สับเปลี่ยน อ่าแบบปกติเลย อ่า ได้ยินเสียงแต่ไหม <laughs> ปูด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  <laughs> พี่ เอฟ ซี ก็น่าจะเห็นเนาะรถมันโอเคนะ นะอ่าเห็นอยู่เนาะผมใช้งานจริงๆนะ เครื่องเสียงดังครบทุกทุกอย่างครับผมดีกว่าไปหาซื้อรถที่มันราคาต่ำกว่านี้แล้วมันมันไม่ครบมันไม่พร้อมใช้งานอย่างนี้นะเอาเอาอย่างนี้ไปดีกว่ามันพร้อมใช้งานกว่านะอ่าพร้อมใช้งานกว่า อืมเติมแก๊สสามร้อยเนี่ยวิ่งหายวิ่งแบบแถวแถวบ้านเนี่ยผมบอกให้ลืม ลืมเลยผมบอกให้กิโลละบาทกว่า ไฟลุ่งไฟเลี้ยวติดครบปกตินะ อ่าดูเห็นไหม พี พี เอฟ ซี ไฟเลี้ยวผมติดครบหมดนะ เห็นไหมครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเลยนะฮะ อ่าดูโอ้โหขับ โอเคนะ ภายนุ่งภายในก็สวย เล็กกระทัดรัดน่ารักน่ารัก ใครเห็นก็มอง รถอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหน่ารักจังนะ อ่า ครับผมก็ประมาณนี้เลย detail สนใจติดต่อได้ครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด แปดนะครับผมนะสนใจเจ้ารถเก๋งของเรานะครับผมสามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ได้ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผมนะใครที่พลาดคันนี้แล้วไม่ต้องเสียใจนะครับเรามีรถมานำเสนออยู่ตลอดเวลานะครับผมนะอ่าแต่รถถูกๆดีๆมีมานะครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเราได้จับจองกันแน่นอนนี่ดู detail ครับรอบคันเจ้า Civic อี เอฟ เตารีดนะครับผมท้ายแดงอ่า หายากโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมนะอ่าระบบไฟเบรกดูเห็นไหมโอ้โหครบทุกอย่างเลยเนาะขนาดรถเก่าๆนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ